สร้อยสุวรรณาห้องประชุมกระดุมเงินกระดุมทองกับขออภัยค่ะ ค่ะ
สังคม แขวงสะหวันนะเขต รองกงสุลใหญ่ณแขวง
ของผู้ใช้แรงงานทั้งในระบบและนอกระบบ มีภารกิจที่มุ่งเน้นส่งเสริม 9.3 ที่ประชุมได้แสดงความยินดี ต่อความสำเร็จในการสนับสนุนให้ทั้งสองฝ่าย ให้มีการจัดประชุมอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง โดยผลัดกันเป็นเจ้าภาพนั้น ในการที่จะรองรับสู่ประชาคมอาเซียน ปัจจุบันอยู่ ในกลุ่มของผู้เข้าเมืองถูกต้อง
สังคม แขวงสะหวันนะเขต รอง และคณะผู้เข้าร่วมประชุมของจังหวัดมุกดาหาร ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่การเป็นเจ้าภาพ จึง นำมาสู่การประชุมครั้งนี้ซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่ 5 แขวงสะหวันนะเขต จังหวัดมุกดาหารได้ให้การสนับสนุนงบประมาณภายใต้ เพื่อให้การประชุมด้านแรงงานในครั้งนี้เป็นและปรึกษาหารือทบทวนบทบาทในการดำเนินการร่วมกัน เพื่อให้เกิดแนวท่านรองหัวหน้าแผนกแรงงานและสวัสดิการสังคม แขวงสะหวันนะเขตและคณะ ที่ร่วมเข้าประชุมทุกท่านที่มาร่วมประชุมในวันนี้ ขอต้อนรับคณะผู้เข้าร่วมประชุมจากแขวงสะหวันนะเขต เพื่อการประชุมประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ นำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและราชการของทั้งสองฝ่าย ขอขอบคุณระหว่างจังหวัดมุกดาหารกับแขวงสะหวันนะเขตในโอกาสนี้ครับ
นะครับ ก็ขออนุญาตประสานสัมพันธ์กับทางสำนักเขตครับ ขอบคุณครับ
โอเค
ท่านประธานนะคะดิฉันนางมฤโรสเปรมฤทธิ์นะคะ